สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมเองพีทวันนี้ผมจะมาเล่น map Doors but bad เนื่องจากผมไม่รู้ผมจะเล่น map อะไรกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ map นี้ ไม่ใช่ลิงก์สิ เป็นชื่อ map ละกันอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ คุณผู้ชม แล้วตอนนี้ผมก็จะเข้าตัวเกมหลักเลยแล้วกัน ผมก็จะเข้าไปลิฟต์ฝั่งขวาแล้วกันไม่รู้มันต่างกันยังไง ฮะมันกระโดดได้ด้วยเหรอ map นี้ผมไม่เคยเล่น map Doors แบบ เดี๋ยวก่อน ตัวนี้คืออะไร งบไม่พอเหรอ เอาอันนี้ออกไม่ได้นะผมไปแล้ว ไปต่อกันทุกคน ตอนนี้ผมกำลังเดินทางมาอยู่ห้องที่เท่าไหร่ไม่รู้เว้ยระบบเปิดปิดดีเหมือนกันนะเนี่ยตาหนึ่งดวงสองอุ้ยสามดวง คนโอ้โหตาเต็มไปหมดเลยนับให้หน่อยใครเห็น นี่คืออะไร มันเป็นกำแพงที่แตกเหรอผมว่ามีตัวอะไรออกมาแน่เลย นั่นไง นั่นไง ผมว่ามีตัวอะไรออกมาแน่เลย ผมว่าน่าจะ ไม่รู้อะผมวิ่งก่อนละกัน ผมไม่รู้อะแต่ผมกลัวว่าผมกลัว มันจะมีตัวอะไรมา ผมได้ยินเสียงในคลิปนะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยิน เพราะว่าผมไม่ได้เปิดไว้ โอเคนั่นไง ผมว่าแล้วซีกเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม โอ้ถ้าเกิดผมลงไปผมจะเป็นอะไรไหมไม่น่าเป็นมั้งโอเค ไปต่อเลย ไป ตอนนี้เขาพิมพ์อะไรกันในแชทอะเขาพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งเลขอะไรก็ไม่รู้ ไฟกระพริบไฟกระพริบเข้าตู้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 โอเค ฉิวเฉียด ไป ต่อกันเลยโมนาลิซาสองรอบอะเนี่ย ไป ตอนต่อไปเนี่ยทุกคนมา Figure กันอีกแล้วอ่ะ ผมว่าน่าจะ Figure ใช่ใช่ใช่โอ้โหเสียวมาก Figure ผมจะตายไหมเนี่ยผมจะโดนไหมเนี่ยผมจะโดนไหมเนี่ย โอ้โห ผมว่าเขาน่าจะเป็นโค้ดที่อยู่ในข้างในแน่เลย ผมเดานะผมเดา เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ไป 49285 enter โอ้จริงด้วยทุกคน เขาบอกใบโค้ดแล้วนี่เอง สวรรค์ชัดๆเลย ไปมาเปิดตู้คุณแจกแหละ มาดูกันว่าจะมีลัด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 ผมว่าลัด เอ้าเอ็มบูท ผมเดินไปเข้าตู้ก่อนไปดีกว่า ผมกลัวโดนไฮเตะ ไปต่อต่อเข้าตู้เข้าตู้ผมกลัวผมกลัวไปเสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ยเวลาเล่นแบบนี้โอ๊ยประตูไม่เปิด เกือบไปโอ้โห ไม่ไม่ไม่ผมว่าผมไม่น่าว่ะ โหขอร้องเถอะผมรอดเถอะขอร้องครับสาธุ99สาธุ99สาธุ99โอเคเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้โอเคมันไม่น่ามานะโอเคไปห้องต่อไปนี่ใครอะ ผมเหมือนผมเห็น Roblox ในชีวิตจริงอะเจ้าของ Roblox วะเนี่ย แต่ผมว่าไม่ใช่นะผมไปต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวเปิดตู้กันโอเคไม่มีอะไร ไป ประตูนี่คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนต้องใช้น็อตหรืออะไรสักอย่างสกรูมั้งใครรู้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ไป ผมเดานะ ไม่รู้เดี๋ยวซ้ายแล้วกัน ไป ขวาได้ซ้ายดี โอเค ถูกต้อง เฮ้ย ตามา ผมว่าซีกรอบสองแน่เลย ซีกรอบสองมาแล้ว ฮะ หันไปดูข้างหลัง ซีกซีกซีกวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเฮ้ย เดี๋ยวเข้าอีกทาง ผมเข้าไม่ได้ ต้องขึ้นทางนี้ โอเค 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 ไปเลย ไปเลย เอ้า อุ๊ย ผมเกือบหลุดตก อ๋อ ต้องไปทางนี้ โอเค โอเค โอ้ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ต้องกระโดดเหรอ โอเค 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 ไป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  ผ่านทะฉิวเฉียด เขาไม่ได้ ผมติดต้นไม้ทุกคน ต้นไม้ แหมผมแตก โอเค โอเค ผมโดนซีกค่ะ ผมโดนซีก ผมเล่นมา ประมาณ3 นาที ผมท้อ ผมค่อนข้างท้อมากเลยอะ ผมท้อมากเลย เดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมจะเล่นอีกรอบนะครับทุกคน ถ้าเกิดทุกคนกด กดยัง กดยัง กด กด โอเค กดแล้ว ผมได้วาร์ปกลับมาที่เดิมนะครับ เนื่องจาก คนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมเล่นต่อไป มานะ ผมโดนตู้ทับทุกคนเฮ้ย มันเป็นบั๊กอะไรกันเนี่ย ผมโดนตู้ทับ ไม่ เรียบร้อยแตกหนึ่ง ไป ทุกคนกดไลค์ Subscribe อีกรอบ ผมจะถูกวาร์ปกลับไปที่หนีซีอีกรอบนะครับ กด กดยัง กด แล้วทุกคนกดแล้ว เดี๋ยวผมจะถูกวาร์ปไปนี่ห้องอะไร ผมไม่รู้อะแต่กด กดก่อน เดี๋ยว ถ้าเกิดทุกคนกด ผมจะมีกำลังใจ ที่มากพอที่จะหนีซีกรอบสองให้ได้ ไป เดี๋ยวทุกคนกดไงกด กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกันยัง ถ้าเกิดกดแล้วก็มีกำลังใจแล้ว เย้ ผมถูกวาร์ปกลับมาแล้วนะครับ เนื่องจากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe มันมาอีกแล้ว วิ่ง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  ผมเกือบโดน ตอนนี้ผมจับทางมันได้แล้ว ผมรู้แล้วไปทางไหน ผมไม่เป็นรอบ ผมจะไม่ เป็นทำการผิดพลาดเป็นรอบที่สอง เมื่อกี้เกือบไปแล้วกำลังทำสมาธิ วิ่ง ผมติด ผมติด ติด โอเค เกือบไป คนโอเค มาหลบตู้หลบเก้าอี้ ข้ามต้นไม้อย่างชิล เฮ้ย ข้างหน้า โอ้ เลี้ยว ตู้มันหล่น เมื่อกี้ไหวพริบดี ไป กระโดดออกไป อ่ะ ตกลงไปดิ ตกลงไป ตกลงไป ตก ตก ผมว่าไม่ตกแน่เลย ผมวิ่งแล้ว ผมวิ่งก่อน ทุกคน ทุกคน ผมจะพยายามให้ถึงที่สุด yes พลังแห่งการกดไลค์ กด Subscribe ของทุกคนช่วยผมได้จริงๆนะ เป็นกำลังใจ นี่ผมกำลังเดินไปห้องต่อไป เฮ้ย ลัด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 อุ้ย ฉิวเฉียด ผมเกือบโดนลัด โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้ว ไปห้องต่อไปกันเลย มาดูกัน เดี๋ยวก่อน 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 ห้องน้ำ มีห้องน้ำด้วยเหรอ ใน map Doors โรงแรม เออก็ไม่แปลกแล้วโรงแรมต้องมีห้องน้ำนี่คืออะไรอะท่อทำอะไรได้ ผมไม่รู้ นี่คืออะไรอะที่อะไรไม่มีก๊อกน้ำนี่คือห้องน้ำเหรอ เวลาเดินมาไกลๆแล้วแบบต้องเข้าห้องน้ำเลย <laughs> นี่คืออะไรอะตัวฮับเบดฮับเปอร์หรืออะไรผมไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรผมเดินต่อฮะต้องเข้า โอ้โห แล้วท่อแบบนี้ไม่ต้องย่อครับทุกคน เป็นท่อยุคสมัยใหม่แบบทำให้เราเดินผ่านไปได้แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เป็นเหมือนภาพรัดร้องไห้ น่าจะร้องไห้ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวทุกคนยังไม่กด รัดก็เลยร้องไห้ ผมว่าไม่น่าใช่นะ ทุกคนน่าจะกดแล้วนะ ผมก็เลยวาร์ปได้อะโอเค มาดูกันนี่อะไรโอ้โหโฮโฮโฮผมเกือบตาย ผมโดนโฮโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ ผมยังไม่ท้อแท้ไปต่อโอ้อุ้ยสองตายอีกแล้ว ตายไวเกิน โอเค ถ้าเกิดทุกคนกดไลค์และกด subscribe ผมจะถูกวาร์ปกลับอีกรอบ แต่ว่าคือตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบจะไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่านี่แบบค่อนข้างนานและผมค่อนข้างท้อแหละ ถ้าเกิดทุกคนกดไลค์และกด subscribe ผมจะถูกวาร์ปเชื่อปะเนี่ยเป็นเวลาแบบค่อนข้างดึกแล้วไงถ้าเกิดทุกคนกดไลค์กด subscribe อ่ะ ผมจะถูกวาร์ปคุณเชื่อปะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะผมอยากให้เชื่อ กด กดยัง ผมบอกให้ทุกคนกด subscribe สามรอบ กดไลค์สามรอบแล้วนะเนี่ย ผมหมายถึงคนที่ยังไม่ได้กด กดด้วยนะ เดี๋ยวผมจะถูกวาร์ปเอง ถ้าเกิดทุกคนกด แล้วกดแล้วยังอ่ะอ่ะกดแล้วยังอ่ะอ่ะกดแล้วยังอ่ะกดแล้วยัง กดเถอะผมไม่กดแล้วเหรอ ไม่กดเหรอ ทุกคนจะไม่กดจริงๆเหรอ ทุกคนจะไม่กดจริงๆเหรอ ไม่กดแล้วเหรออ้าวโอเค โอเค โอเค ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมเดินเล่นรอทุกคนกดเผื่อกดนะ ผมว่าไม่น่ากดแล้วแหละ โอ้โห ผมว่าไม่น่าจะกดแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คนผมมาอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนฮอลอีกแล้วเหรอ ไม่น่าใช่ โอ้โห เต็มคาราเบลซีกซีกวิ่งวิ่งวิ่งผมไม่ได้จะมาด่าซีกทุกคน ผมไม่ได้จะมาด่าซีกทุกคนไม่ได้กดใช่ไหมอุ้ยตู้ทับกูวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนตู้ทับรัวๆเลยอุ้ยอุ้ยผมติดซีกไม่นะผมโดนซีกค่ะเรียบร้อย โอเค นี่คืออะไรมันมี command ด้วยทุกคน มี command ด้วยหรือเป็นคำสั่งนั่นเอง ที่จะทำให้เราทำอะไรก็ได้ ซึ่งผมจะลองพิมพ์คำว่าบินดูนะเผื่อผมจะแฮกนั่นไงมีคำว่าบิน ผมขอลองพิมพ์ก่อน fly ไปโปรแกรมแฮกเกม มาดูกัน เขาบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์ในการบิน ใช้ได้แค่เฉพาะแอดมินเท่านั้น โอ้ต้องใช้ได้แค่เฉพาะแอดมินไม่ผมไม่ใช่แอดมินโอ้ยเสียดายเลย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวผมมานั่งคนนี้ก่อน ใครอ่ะ เอามานั่งด้วย โอเค สงสัยเขาอยากเป็นสักขีพยานในการปิดคลิปกับผมแล้ว โอเค นี่คือเตาเผาที่แบบโดนแล้วไม่มีความร้อน นี่คือใครอ่ะ น่าจะ Roblox V2 โอเค มา ผมคิดว่าน่าจะเป็นเวลาอันควรและ บ๊ายบาย